ถูกแบนหนึ่งวัน ผู้ตรวจสอบเนื้อหาของเราได้พิจารณาแล้วว่าพฤติกรรมของคุณบน Roblox นั้นละเมิดข้อกำหนดใช้งานของเรา ตรวจสอบเมื่อวันที่สี่เมื่อวานนี้เองนะฮะ เวลาบ่ายโมงยี่สิบนาทีนะฮะ บันทึกจากผู้กลั่นกรองคำพูดนะฮะที่ผมนะฮะโดนแบนนั่นก็คือคนโง่มีเยอะแยะ ก็เมื่อวานนะผมไปทำคลิปทดสอบสังคมอ่ะผมก็ต้องพิมพ์คำหยาบไง ผมก็เลยโดนแบน ไม่เป็นไรท่านผู้ชมครับ เพราะว่าสำหรับวันนี้นะฮะผมตั้งใจจะมาทำรายการใหม่อยู่พอดีครับ ซึ่งผมได้เกริ่นไว้ในไลฟ์สดแล้วนะฮะว่าผมจะทำรายการ Reaction คลิปตลกตลกฮาฮานะฮะและขอตั้งชื่อรายการนี้ว่าขำเกย์ครับ ติดเหลืองเพราะวะขำเกย์แต่คลิปนี้ติดเหลืองค่อยเปลี่ยนแล้วกันนะฮะโอเค รายการขำเกย์ โอเคสำหรับช่วงนี้นะฮะจะเป็นช่วงที่เปิดโอกาสให้เพื่อนๆนะฮะส่งคลิปตลกตลกนะฮะฮาฮามาในเพจ Facebook ของผมนะครับเพราะงั้นแล้วนะฮะหลังจากที่คลิปนี้ลงไปนะครับก็อย่าลืมนะฮะส่งคลิปตลกตลกฮาฮาที่เพื่อนๆคิดว่ามันตลกนะฮะมันฮาไหมผมดูได้นะฮะสำหรับคลิปแรกนี้นะฮะคนที่คัดกรองนะฮะหาคลิปฮาฮามาให้ผมนะฮะคือพี่ข้าวหุงนะฮะและมาดูซิว่าคลิปที่พี่ข้าวหุงส่งมาเนี่ยมันจะตลกจริงหรือเปล่า มันจะทำให้ผมเนี่ยเจ็บคอหนักกว่าเดิมไหมนะฮะคือขำจนเจ็บคอไงมามาดูกันครับคำว่าเพื่อนยากที่จะอธิบายไหนมาดูซิคำว่าเพื่อนยากที่จะอธิบายเป็นยังไง เอาบอลเหรอ โอเคได้บอลละ ว้าย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเอาไป เดี๋ยวเมื่อกี้นี่อะไรอ่ะ อ่าลงมาเอาบอล เอาบอลหยิบบอลขึ้นมา โยนบอลให้เพื่อน แล้วเพื่อนปล่อย ตอนแรกกับผมคิดว่า <laughs> ตอนแรกกับผม <laughs> ตอนแรกกับผมคิดว่าปล่อยลงไปใช่ไหมแล้วอ่ายังไงวะตกมาด้วยกันหรือไม่ก็อ่ากางเกงหลุดตูดอะไรอย่างนี้ผิดคาดฮะ อุ้ย ขำเกย์ไม่ใช่เหรอแล้วผมขำยังเมื่อกี้เอ้ยเมื่อกี้ไม่ได้ขำเมื่อกี้ตะโกนนะฮะไม่ได้ขำตะโกนเฉยๆทำนองมันได้ทำนองมันได้ยังไงเนอะ หมาเป็นไรอ่ะ มาชัก <laughs> หมาแค่เล่นกับผ้าห่มครับไม่คลิปแค่นี้ทำให้ผมขำไม่ได้หรอกไม่ได้ด่าเยอะแค่นี้พอกูรีบ หมาแรปฮะ
พี่หนีใครมาเหรอครับ
เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส
ออกหลังบ้านดีกว่าพี่ อ่าเดี๋ยวก่อนครับ คือถ้าพี่ไม่อยากให้ใครตามทัน ผมขอแนะนำรองเท้าวิ่งรุ่นใหม่
อ๋อแนะนำให้โจรซื้อรองเท้า
น้อง
เห็นโจรวิ่งผ่านมาให้บ้างไหม
วิ่งออกไปทางนั้นแล้วครับ อ่าเดี๋ยวก่อนครับ คือถ้าพี่ เอ่อ พี่หนีใครมาเหรอครับ
ไอ้เหี้ย ขายโจรไม่พอขายตำรวจด้วยฮะไอ้ขายตำรวจนี่ไม่แปลกนะโจรมึงมีปืนนะมึงไม่ปล้นรองเท้าเลยอ่ะ โอ้โหจุก โอ้ย <laughs> โอ้โห เมื่อคนในทีมคุณเกลียดคุณเข้าไส้ครับกูว่าแม่งกับเพื่อนนี่ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งแหละในใจนะฮะ โอ้น้ำใจงามจริงๆว่าจะกัดและ แต่ขี้เกียจลุก อะไรอ่ะ กัดเบาๆแล้วกัน <laughs> กัดแบบบลูทูธฮะ อะไรเนี่ยอ๋อสไปเดอร์แมน นะฮะปีเตอร์นั่นนายเหรอ เย็บกี่เข็มฮะ เพื่อนแขนกูเพื่อนอะอะไรเพื่อนแขนกูเพื่อนนี่คืออะไร ถึงกับต้องดูสองรอบเพราะไม่เข้าใจครับสรุปคือมีคนโยนอาหารให้ไอไอไอแมวตัวขาวๆเนี่ยเหมือนจะหิวมากนะฮะสวบฮะสวบแขนเพื่อนตัวเองนะฮะแล้วก็ลากไปมึงหันมามองบ้างก็ดีนะเพื่อนเรียบร้อยแขนกุด โดนแดกโอ้ยจืดจังเลยคลิปจืดจังเลย ตลกตรงไหนอ่ะมา อ่าให้อาหารนกกระจอกเทศนะครับ โอ้โห มันจิกแรงนะน่ะ <laughs> เดี๋ยว <laughs> ควายมาไง หมอ <laughs> อุ้ยควายกำลังมองควายอยู่ เฮ้ยไม่เกี่ยวกับผมนะไม่เกี่ยวกับผมไม่เกี่ยวกับผมนะฮะ อ๋อป้อนยาหมา อ่าเรียบร้อยเข้าคอกลืนเรียบร้อย โคตรเก่งเลยฮะ คันยุบยิบ อ๋อคันยุบยิบอ่ะ <laughs>
จักเรียมว่าจักเรียม
ไม่โคตรแพ้คลิปหมาแมวเลยไม่รู้เป็นไรคลิปสัตว์นะแม่งตลกมันตลกธรรมชาติไงมันไม่ได้ฝืนนะครับคลิปสัตว์อะ อะไรอะเฮ้ยหนู เอาแมว แมวไปจับหนู ไปจับหนูแมว โอ้ ไปจับหนูที่แมวโอ้โหหวนมาก โอ้โห เสียชาติเกิดเป็นแมวชาติหน้าเกิดเป็นหมานะ
Miren esta vaina, señores, miren. A Firulai no lo salva nadie. Ese V I P de Firulai en el infierno viene con todo incluido.
คนขาเจ็บ
Mírenlo cómo él se burla de la gente. Es nadie que va a salvar a Firulai. Miren.
เชื่อไหมไอหมาแบบเนี้ยในชีวิตจริงอ่ะผมเคยเจอนะแต่นานแล้วนะฮะมันมีจริงๆนะเว้ยหมาล้อเลียนคนอ่ะ
Parehong mukha. Tanungin ko to kung magkapatid ba. Magkapatid yan dalawa? Oo, oh, magkapatid kayo? Oo nga, magkapatid nga. Uy!
เพื่อนรักนะฮะที่มองตาก็รู้ใจครับผม เอา หมดแล้วเหรอ เรียบร้อยฮะคลิปที่พี่ข้าวหุงนะฮะได้รวบรวมมาหมดแล้วนะครับไม่เหลืออะไรเลยตอนนี้โอเคท่านผู้ชมครับสำหรับใครนะฮะชอบคลิป reaction แบบนี้และมีคลิปตลกตลกฮาๆนะฮะส่งมาให้ผมดูได้ในเพจ Facebook นะฮะเดี๋ยวผมจะไปไล่ดูนะครับก็สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้แหละผมแค่อยากจะทำรายการ reaction แบบคลิปฮาๆนะฮะดูซิว่าเพื่อนๆจะชอบไหมถ้าเกิดว่าไม่ชอบเราก็ไม่ทำต่อแค่นั้นเองนะฮะแต่ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะฮะกด Subscribe คอมเมนต์แล้วก็ส่งคลิปฮามาในเพจด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะคุยเพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมกันจนจบและสวัสดีครับ